วันนี้มียอดผู้ป่วยหายเพิ่มจึงทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิดลดลง ต้อนรับเดือนพฤษภาคมยอดโควิดเพิ่มเป็นศูนย์เปิดไทม์ไลน์ผู้ป่วยจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้เดินทางมาจังหวัดอุตรดิตถ์ อยากรู้ไหมคะว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราตรวจโควิดไปแล้วกี่คนในจังหวัดอุตรดิตถ์
ปากปักท่าทองแข่งขันบ้านโค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอุตรดิตถ์จ๋านะครับ รายการข่าวจ๋าๆเนาะรายการจ๋า
ค่ะ
อ่าลาเต้นะครับ
หมูแดงค่ะ
จ้ะก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาทำข่าวกัน แต่ว่า
ค่ะ
มีข่าวดีข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับรายการของเราคือต่อไปน้องหมูแดง
ยังไงคะ
เราไม่ได้คิดว่าทำแต่ข่าวโควิด
ค่ะ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่วันที่อ่าสาม
ค่ะ
พฤษภาคม เราจะมีข่าว เกี่ยวกับรถชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆ
อืม เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆค่ะ
ใช่ใช่เหตุการณ์ของจังหวัดของเราครับ แทบจะเป็นรายการข่าวรายการเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น เพราะว่ากลัวท่านผู้ชมเบื่อนะครับ ก็ติดตามเรามาตั้งนาน แล้วก็มีเอ๊ะอะไรโควิดทุกวันเลยอะไรเนี่ยแหละ
ใช่ อืม
<laughs> ถูกไหม
ค่ะ
โอเคงั้นก็ต่อไปก็ติดตามรายการลาเต้ได้ตลอดนะครับ ใครเห็นเนี่ยครับรายการเนี่ยฝากแชร์หน่อยนะครับ
อืม
นิดนึงช่วยลาเต้นิดนึงคนละแชร์ลาเต้ก็ชื่นใจนะครับ แค่ว่ามีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับ โอเค วันนี้มีข่าวดีครับน้องหมูแดง
ยังไงคะพี่เต้
ข้อแรกเลย ไม่มียอดเพิ่มครับ ไม่มียอดบวกอ่า
อ๋อหมายความว่าวันนี้นะคะไม่มียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
อืมถือว่าเป็นข่าวดีอีกวันหนึ่งเลย
ดีไหม ข่าวดี แล้วก็เป็นข่าวดี double นะครับ ข่าวดีคูณสองคือ วันนี้นะครับ ยอดรวมคือมีผู้ป่วยหาย
ค่ะ
รวมแล้วหกราย
เพิ่มรวมแล้วหกราย
ใช่ เป็นยอดของวันที่สามสิบนะครับสามราย
ว้าว ค่ะ
แล้วก็ยอดของวันที่หนึ่ง
ค่ะ
พฤษภาคมสามราย
อ๋อ
รวมเป็นหกราย
ดีมากเลยนะคะ
อ่า
นี่ก็เริ่มมีข่าวดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว <laughs> ใช่
ก็เคยบอกแล้วต้องหายต้องหาย และก็หายจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามียอดผู้ป่วยที่หายแล้วจำนวนสิบห้ารายนะครับ แล้วก็มียอดผู้ป่วยที่รักษาอยู่เหลือเพียงสี่สิบหกราย
อืม ว้าว ก็นิดเดียวเองค่ะ อีกนิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว
อืม ใช่
ค่อยๆค่อยๆป้า
ค่อยๆหาย
ปากติดทำไมปากเป็นอะไรติดอย่างนี้เนี่ย ค่อยๆหาย โอเคครับ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวมาดูครับว่าผู้ป่วยรายที่เท่าไหร่บ้างที่หายเนาะ
จ้า ได้เลยค่ะ
สำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ ที่รักษาอาการหายแล้วนะครับ ข้อมูลนะครับที่ประกาศมา คือหายตั้งแต่วันที่สามสิบเนาะแล้วเขาประกาศวันที่หนึ่งเนี่ยก็คือผู้ป่วยรายที่หนึ่งนะครับตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแล
ค่ะ
ผู้ป่วยรายที่ห้าตำบลไผ่ล้อมอำเภอลับแล ผู้ป่วยรายที่หกตำบลนานกกนะครับอำเภอลับแล สามรายเลยนะครับสำหรับยอดผู้ป่วยที่หายวันที่สามสิบนะครับของอำเภอลับแลเนาะส่วน
อืม
รายที่สี่นะครับคือรายที่สามสิบแปดครับหมู่สี่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองครับแล้วก็รายที่สามสิบเก้าหมู่เก้าตำบลหาดงิ้วอำเภอเมืองครับ รายที่สี่สิบหมู่ห้าตำบลวังแดงอำเภอตะลอนครับรวมแล้วนะครับผู้ป่วยโควิดที่หายแล้วรอบนี้คือมีหกคนอ่าทั้งหมดทั้งสิ้นรวมแล้วทั้งหมดเลยหายแล้วสิบห้าคนยอดรักษาอยู่สี่สิบหกรายครับซึ่งก็ที่ลาเต้แจ้งไปแล้วเมื่อกี้นะครับคือตอนนี้วันนี้คือไม่มียอดบวกนะครับไม่มียอดบวกเลยดังนั้น ก็ชื่นใจนะครับคือชื่นชื่นใจเลยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีที่ผู้ป่วยหายแล้วไม่มียอดบวกด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่า ผู้ป่วยยืนยันนะคะ จากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ที่ได้เดินทางมาจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะ มาดูกันว่าเขาไปที่ไหนกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะ หมูแดงขออ่านไทม์ไลน์ในวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ นั่นก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ไปเยี่ยมพ่อแม่นะคะ ที่หมู่สอง ตำบลข่อยสูง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็นอนพักนะคะ หนึ่งคืน แล้ววันที่ สิบเจ็ด ค่ะ เขาก็ได้เดินทางกลับไปที่ กำแพงเพชรนะคะ พี่ลาเต้คะ ในไทม์ไลน์ที่ผู้ป่วยเขาได้เดินทางมาในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานี่เรามีเรื่องที่ต้องกังวลไหมคะ
อ่าไม่ต้องกังวลเลย
ค่ะ
คือ พอพี่ลาเต้ได้ข้อมูลเนี้ยแจ้งสสจแล้วเขาตอบกลับมาอย่างไวเลยนะครับว่า
ค่ะ จ้ะ
สสจกำแพงเพชรอะเขาแจ้งมาแล้ว
อ๋อ
พอเขาแจ้งมาเสร็จปุ๊บหน้าที่คืออะไร วิ่งหาเลยครับบ้านหลังไหนคนไหนชื่ออะไรแกหากลุ่มเสี่ยงเลยแล้วแกก็จับตัวจับจับกักเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วพื้นที่เสี่ยงอะครับก็คือบริเวณบ้านเขาทำความสะอาด
ก็พ่นฆ่าเชื้อเรียบร้อย
ทุกอย่าง เรียบร้อยแล้ว โอเคไหม
อืม รวดเร็วอีกเช่นเคย
รวดเร็วอีกเช่นเคย
ค่ะ
อ่าน้องหมูแดงรู้ไหมว่ายอดผู้ป่วยหกสิบเอ็ดรายของเราเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องตรวจมากี่คนถึงจะเจอหกสิบเอ็ดรายในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ไม่ทราบเลยค่ะ แต่น่าจะเยอะพอสมควรเลยนะคะ
เนี่ยไม่ทราบเลยใช่ไหมเพราะว่าเรามีการเชิงรุกหลายพื้นที่นะครับที่ตลาดบางกะพีอ่าเนาะแล้วก็ที่
ใช่ ค่ะ
ตำบลวังแดงใช่ไหมเราก็มีการเชิงรุกหลายพื้นที่มากนะครับแล้วก็ยังมีการเชิงรุกที่
ค่ะใช่
ที่จัดเป็นศูนย์เชิงรุกหลักๆคือที่บ่อนไม้ด้วยใช่ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ตอนนั้นคือคนไปตรวจเยอะมาก
ที่เราพบเชื้อหลายๆที่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าบอกยอดไปจะตกใจเลยนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับเหมือนที่ทุกท่านทราบว่าทางสสจอุตรดิตถ์เนี่ยกับพื้นที่นะครับได้จัดการข้อมูลได้จัดการพื้นที่ในการเชิงรุกหากลุ่มเสี่ยงจับตรวจ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลต่างๆนานาที่ทำให้เราอะ ค้นหาคนที่ติดโควิดได้เยอะมากดังนั้นเรามีผู้ติดโควิดครับหกสิบเอ็ดรายหายแล้วสิบห้ารายแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่สี่สิบหกรายนะครับซึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ เราจับตัวไปแล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย
ยอด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย
ใช่แล้วครับ
พบเชื้อโควิดเพียง
หกสิบเอ็ดราย
ว้าว
ถามว่าทำไมต้องจับตรวจเยอะขนาดนี้เพราะพี่ๆเขาไปหากลุ่มเสี่ยงไงเพราะกลุ่มเสี่ยงอะไรที่มันมีภาวะเป็นไปได้มาจากพื้นที่เสี่ยงสถานบันเทิงใกล้ผู้ติดเชื้อเขาจับตรวจเลยเพื่อที่ไม่มันมันนั่งรอประวิงเวลารอเขาอาการฟักตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
นึกออกไหม ใช่แล้วแล้วก็ใน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รายเนี่ยเราไม่พบเชื้อ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ราย
ก็เรียกได้ว่าคนที่อยู่รอบข้างหรือจังหวัดบ้านเรานะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์เราเนี่ยก็คือสบายใจหายห่วงได้เลย เพราะว่าใช่ไหมคะที่มาตรวจ ในเอ่อสองค่ะใช่
ในพื้นที่ในพื้นที่ของเราเนาะมีการ หากลุ่มเสี่ยงแล้วก็เชิงรุกด้วย
ค่ะ
โอเคถือว่าเป็นยอดที่สูงมากนะครับหลายๆคนอาจจะแบบอืมได้หกสิบเอ็ดรายไปตรวจเจ็ดสิบคนหรือเปล่า
อืมตอนตอนแรกนี่ตกใจนะคะที่แบบบ้านเรานี่มีผู้ติดเชื้อที่มากขนาดนี้มาก่อนแต่พอ
มาก แต่ มากเพราะว่าตรวจเยอะเหมือนกันนะเป็นการเชิงรุกไงก็อยากให้ทุกคนเข้าใจในสถานการณ์แล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ
ข้อมูลอย่างนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าความจริงสสจเผยแพร่ข้อมูลแล้วแต่หลายๆคนอาจจะดูตัวเลขแล้วไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ค่ะ อืม
เราเลยมาขยายให้ฟังเนาะ
ค่ะ
โอเคครับประเด็นนี้ก็ผ่านไปส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับวันนี้ก็คือวันที่ สองแล้วนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งที่ยังอยู่ในกระบวนการลงทะเบียน
ค่ะ
ของผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนสำหรับกลุ่มที่เจ็ดโรคอ่าแล้วก็อายุหกสิบปีขึ้นไปอ่า
แล้วก็ อายุหกสิบ ขึ้นไป
มีคำถามไหมครับ ลาเต้มีข้อมูลชุดใหญ่ๆเกี่ยวกับคนที่จะฉีดวัคซีนและคนที่มีคำถามเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ
ค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันแต่ว่าแต่ว่าหน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอตรงนี้นะครับ ลาเต้กับน้องหมูแดงเนี่ยจะหายตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้น คิว อาร์ Code ที่ทุกคนอ่ะสามารถยิงเข้าไป เอาไลน์นี่ครับไลน์ของเราเนี่ยยิงเข้าไปเลยแล้วจะเข้าเป็นไลน์
ค่ะ
Official ของหมอพร้อมแล้วเราไปทำการลงทะเบียนต่างๆนานาได้เหมือนที่ลาเต้ได้แนะนำไปหรือลองหาในสื่อหรือดูตอนก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวลาเต้จะยิง คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะครับแชร์ไว้เลยน้องหมูแดงเป็นคนทำถามแล้วกันนะพี่ลาเต้จะเป็นคนรอตอบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะพี่ลาเต้ ใครลงทะเบียนจองคิวรับวัคซีนรอบแรกได้บ้างคะ
ก็เหมือนที่บอกไปนะครับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปและผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังได้แก่โรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดเนาะแล้วก็โรคไตวายโรคเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมองโรคอ้วนโรคมะเร็งโรคเบาหวานซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อลดอาการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตครับ
ค่ะคำถามต่อไปเลยไหมคะ
มาเลย
ลงทะเบียนรอบนี้แล้วจะได้ฉีดเมื่อไหร่คะ
สำหรับรอบผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังนี้จะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมและเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปครับ
ต้องรีบจองไหมคะ
ในการรับวัคซีนรอบแรกนี้นะครับมิถุนายนถึงกรกฎาคมหกสี่เนี่ยมีวัคซีนของแอสตราเซเนกาที่จัดหาไว้ทั้งสิ้น สิบหก ล้านโดสซึ่งจะครอบคลุมการฉีดวัคซีนเข็มแรกของประชากรเป้าหมายในรอบนี้ที่มีอยู่ประมาณ สิบหก ล้านคนอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้วางแผนจัดหาวัคซีนให้ครอบคลุมเป้าหมายทั้งสิ้นที่ ห้าสิบ ล้านคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรภายในสิ้นปีนี้ครับ
แล้วรอบประชาชนทั่วไปนี่จะได้ฉีดเมื่อไหร่คะ
ประชาชนทั่วไปสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มเข้ารับวัคซีนได้ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หมายถึงว่าฉีดได้ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหานั่นแหละครับ
จองคิวรับวัคซีนได้ที่ไหนช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ ไลน์ โอ เอ ครับ ไลน์ โอ เอ ก็คือเนี่ย ไลน์ที่ลาเต้ขึ้น คิว อาร์ Code ค้างไว้เนี่ยครับ ไลน์ โอ เอ ของหมอพร้อมเนี่ยหรือว่าไปโรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษาไว้หรือว่าแจ้งอสมรพสตในพื้นที่ได้เลย
ค่ะแล้วรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์รอบแรกนี่เขาเอามาจากไหนคะ
รายชื่อผู้ได้มีสิทธิ์รอบแรกทั้งหมดเนี่ยถูกส่งมาจากโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนทั่วประเทศ โดยคัดกรองจากประวัติการรักษาอยู่แล้วเหมือนระเบียนนะครับระเบียนที่เป็นทะเบียนของคนที่
อืม
ป่วยเจ็บป่วยของแต่ละพื้นที่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ถ้ารายชื่อตกหล่นต้องทำยังไงคะพี่ลาเต้
ถ้าพบว่ารายชื่อตกหล่นให้แจ้งไปที่โรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษาเพื่อนำรายชื่อเข้าระบบของหมอพร้อมครับ
ลงทะเบียนแล้วรับวัคซีนได้ที่ไหนบ้าง
สามารถเลือกสถานที่รับวัคซีนได้ที่โรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษา หรือโรงพยาบาลในภูมิลำเนา หรือศูนย์ฉีดวัคซีนสนาม
ค่ะรับวัคซีนเสร็จแล้วเราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตก่อน New Normal ได้เลยไหมคะ
เมื่อได้วัคซีนแล้วนะครับร่างกายจะเป็นการรับการกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาหลังจากรับการฉีดวัคซีนครบสองเข็มประมาณสองสัปดาห์ซึ่งยังคงมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะครับไม่ใช่ได้วัคซีนแล้วก็ลุยเลยนะครับเปิดนงเปิดหน้าออกไปข้างนอกไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วเกิดอาการป่วยได้นะครับบอกเลยว่าเกิดอาการป่วยได้แน่นอนแต่จะลดอาการป่วยรุนแรงและลดอัตราการเสียชีวิตลง จึงขอแนะนำให้ทุกท่านยังคงใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างและล้างมืออย่างสม่ำเสมอจนกว่าจะมีประกาศจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มาของเรื่องราวนี้คือจากกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับเข้าใจยัง
กระจ่างค่ะในแบบหลายๆหลายๆอย่างนี่ก็เป็นข้อกังวลกังวลเหมือนกันว่าถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยโอเคฉันไม่ใส่แมสฉันไม่ล้างมือฉันไปไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ไง
กระจ่าง ก็ มีข่าวต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับวัคซีนมาก็ให้เลือกรับสารแล้วกันเนาะเพราะว่าคนที่รับสารคือคนที่ตัดสินใจคือตัวของคุณนั่นแหละครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลาเต้ลงทะเบียนแน่นอนครับ แน่นอนอันนี้บอกก่อนเลยฉีดแน่นอน
<laughs>
โอเคข่าวสารวันนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับอย่าลืมนะครับ เตรียมตัวรับข่าวสารอุตรดิตถ์แบบเต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่มีข่าวโควิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเบื่อโควิดแล้วดูอะไรอีกอะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวลาเต้จะนำทุกอย่างมานำเสนอ
ค่ะ
ประเด็นสังคม ประเด็นเรื่องราว ประเด็นวัฒนธรรมที่ดีๆ
ใช่
ลาเต้จะมาเล่าให้ฟัง มาพูดมาคุยกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณที่ สนใจเราช่วยแชร์เรา ใครแชร์นี่ต้องกราบงามนะครับ <laughs> ดีมากลูก
อ้าว
เพราะว่า รายการนี้สร้างเพื่อคนอุตรดิตถ์นะครับ ไม่ใช่เป็นของลาเต้ไม่ใช่เป็นของหมูแดง
ค่ะ
อาจจะต้องอยู่ตลอดไป แต่แค่ว่าอาจจะไม่มีเราก็ได้
อืม
อยากให้เป็นรายการที่เป็นข้อมูลพื้นถิ่น ข้อมูลพื้นฐาน
ค่ะ
ข้อมูลเรื่องราวดีของอุตรดิตถ์ ถ้าคิดถึงรายการข่าว อย่าให้คิดถึงอุตรดิตถ์จ๋านะครับ ช่วยกันนะครับ save อุตรดิตถ์ ไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ
ถ้าเราไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ถ้าเราไปด้วยกัน
อุตรดิตถ์จะดีขึ้นนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณนะครับ วันนี้ลาเต้และน้องหมูแดงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อำเภอตรอนลับแลท่าปาน้ำปาดปักท่าทองแสนขันบ้านโค อุตรดิตถ์ อำเภอตรอนลับแลท่าปาน้ำปาดปักท่าทองแสนขันบ้านโค อุตรดิตถ์ บ้านฉันมีทุเรียนลอง